สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา service รถเจ้าตัว Yamaha X Max ตัวนี้เนาะ ก็วันนี้ผมจะ ใช้น้ำมันเครื่องของ Yamalube เอ ที Premium นะครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ของของปีนี้เนาะ เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ก็ ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็ชุดในชุดมันก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะจะเปลี่ยนทั้งสามอย่างเลยนะครับ คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนเจ้ากรองอากาศเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะจะถอดออกมาล้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ มันไม่มีแดด คือตัวเนี้ยผมใช้เป็นของ Hurricane นะครับ คือมันสามารถล้างได้เรื่อยๆนะครับ ของของเจ้าตัวนี้ ก็คือเราล้างเสร็จเราก็ตากแดด แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจะจะแกะออกมาแล้วมาล้างก่อน ส่วนวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะจะทำเจ้าตัวของเหลวก่อนเนาะ อ่าส่วนไอ้ชุดเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ คือจะมีเจ้าตัว น้ำมันเครื่องของ Yamalube เนี่ย สองลิตรนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยสองขวดก็สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวกรองเนี่ยคือเขาจับเซตขายนะครับ ชุดเนี่ยเขาจับเซตขาย ก็ชุดหนึ่งที่ผมซื้อมาได้ก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็คือซื้อใน Shopee เนาะ มันจะเป็นของ Yamaha Square ขายเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีพวกส่วนลดมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะราคาจะจะไม่แน่นอนนะครับ ก็คือ แล้วแต่ช่วงซื้ออย่างว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเบื้องต้นเนี่ยเราควรจะทำอะไรก่อนนะครับ ไปไปดูกันครับผม ต่อไปเราก็เตรียมลูกบล็อกกันนะครับ ก็คือลูกบล็อกถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็จะใช้เบอร์ เบอร์สิบสองนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวกรองไอ้เนี่ย กรองน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีน็อตอยู่สามตัวเนาะ เห็นไหมเห็นไหม นี่จะมีน็อตอยู่สามตัวตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา ถอดเจ้า บล็อกน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะถ่ายของเหลวออก ขอเราต้อง เตรียม ถังรองนะครับ นี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวนะ อ่า ออกแล้ว ต่อไปก็ถอด ไอ้เจ้าตัว นี่ครับ ตัวกรองนะครับตัวนี้ น็อตสามตัวที่บอกครับเป็นลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับเดี๋ยวเราจะ ถอดออกมาเลย เป็นกองเล็กๆครับ รถใหญ่แต่กองเล็กนิดเดียวเอง ส่วนน้ำมันเครื่องที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้ก็จะ ใช้ปริมาณ ลิตรครึ่งนะครับ ลิตรครึ่งโดยประมาณแล้วก็เพื่อนๆก็เก็บไว้เผื่อบางคน เวลาเราออกทริปเงี้ยครับน้ำมันเครื่องอาจจะยุบหรืออะไรก็ ก็เติมไปในปริมาณที่มัน มีขีดบอกฝั่งนู้นนะนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ครับออกแล้ว กรองน้ำมันเครื่อง ก็ปล่อยไว้สักพักนะครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะดึงดึงเจ้าตัวกรองออกมาก่อน นี่ครับหน้าตาของ ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆแต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเนี่ยผมก็แนะนำว่า เปลี่ยนไปเลยนะครับไอ้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยคือลูกไม่กี่สิบบาท แนะนำให้เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องแบบ ช่างบอกว่าเอ่อถ้าเราไม่เปลี่ยนกรองเติมน้ำมันแค่นี้หรือ เปลี่ยนกรองเราเติมน้ำมันเท่านี้คือผมแนะนำเปลี่ยนไปเลยทีเดียวครับเพราะว่าไหนๆก็ service อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ไปเปิด จุกเติมน้ำมันเครื่องให้อากาศมันเข้าสักนิดนึง อันนี้เป็น ที่ใส่น้ำมันเครื่องฝั่งฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเติมฝั่งนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องปิดฝั่งนู้นก่อนเปลี่ยนไส้กรองอะไรให้เรียบร้อยเราก็ มาเปลี่ยนฝั่งนี้เนาะมาเติมฝั่งนี้ หลังจากที่น้ำมันเครื่องมัน ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ใส่เจ้าตัวกรอง น้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนนะครับ ก็คือเราจะเอาเอาไอ้ฝั่งลึกๆเนี่ย ไว้ข้างในเนาะแล้วก็เอาไอ้ฝั่งที่แบบ มันตื้นๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ข้างนอกนะครับก็คือ สวมเข้าไปเลยได้เลยนะครับก็คือข้างในเนี่ย ข้างในมันมันมันจะมีมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับเพื่อน มันจะมีแท่งๆออกมาเพื่อที่จะรับกับอีกอีตัวฝั่งเนี้ย ให้น้ำมันมันหมุนในในผ่านตัวกรองเนี่ยครับ เราเราก็เสียบเข้าไปฝั่งฝั่งนู้น ให้มันมาอยู่บนบนร่องของมันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมันก็จะ ออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ปิดฝาได้เลยครับ เดี๋ยวปิดฝาก่อน ปิดฝาก็ไม่มีอะไรครับก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม น็อตสามตัว เวลาเพื่อนๆขันน็อตก็ค่อยๆไล่ ไล่ทีละฝั่งนะครับค่อยๆให้มันแน่นทีละ แน่นตึงฝั่งหนึ่งตึงฝั่งหนึ่งอย่าไปขันแบบทีเดียวแน่นแน่นตัวหนึ่งเลยไม่ไม่ไม่ดีนะครับ ต้องค่อยๆไล่ครับไล่ไปทีละฝั่ง ค่อยๆให้มันตึงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขันเข้าไปครับ อ่านี่จะเสร็จแล้วครับ กรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ต่อไปก็ ไหนล่ะ ต่อไปก็น็อตอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขันให้พอตึงๆมือ ถ้าประเก็นเพื่อนๆไม่ดีเนี่ย แนะนำเพื่อนๆเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าประเก็นแหวนเนาะ ก็ของผมยังยังดีอยู่ เดี๋ยวผมใส่เข้าไปเลยนะครับ บล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ตัวนี้ ขันให้พอตึงๆมือเหมือนกันครับตัวนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเช็ดหน่อยครับ เพราะว่าเราจะได้ดูว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วเนี่ย มันหยดหรือเปล่า หรือมันซึมอะไรหรือเปล่า เราต้องเช็ด เช็ดให้มัน มันสะอาดครับ ช่วงนี้เราจะได้รู้ว่ามันซึมหรือไม่ซึมนะครับ เราจะได้เช็คง่ายๆนะครับ ทั้งฝั่งตัวกรองเลย แล้วก็ ฝั่ง ไอ แหวนน้ำมันเครื่อง ไอตัวเนี้ยน็อตน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปเราจะไปเติมน้ำมัน อ๋อเดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายก่อนดีกว่าครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็ จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ บล็อกเบอร์ เดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะเบอร์สิบสองเหมือนกัน อ่า ใช่ครับน้ำมัน เป็นเบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับ น้ำมันตัวนี้ เดี๋ยวผมคั้นก่อน อ่า ออกแล้ว ตัวนี้ก็ใช้ปริมาณสองร้อย มิลลิลิตรนะครับ นี่ยัง ยังใสอยู่เลย เพราะว่าส่วนมากก็ น้ำมันตัวนี้มันไม่ค่อยดำนะครับ ไอ้น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย แต่ก็คือไหนๆก็ ก็ถ่ายของเหลวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอมันหยดหมดแป๊บนึงครับ ตัวนี้ก็หลังจากที่เราขันน็อตเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเช็ด เช็ดเหมือนกันนะครับนี่หมดละเดี๋ยวเราเราต้องเช็ดทำความสะอาด เราจะได้รู้ว่ามันมันซึมหรือเปล่าเนาะ ต้องเช็ดเหมือนกันนะครับทั้งทั้งสองตัวเลยเนาะทุกตัวเลยเวลาเรา เปลี่ยนถ่ายเนี่ยเราเราควรเราควรเช็ดนะครับ อ่า รอมันหยด ตัวนี้ก็มีมีแหวนนะครับมีมีแหวน ประเก็นเนาะเขาเรียกว่าประเก็น โอเคเอาละผมพอละเดี๋ยวมันเลอะ ผมก็จะขันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ก็ใช้บล็อกนะครับย้ำให้มันแน่น นิดนึงนะครับ อ่ะโอเค ส่วน ไอ้เจ้าที่เติมของ เดี๋ยวผมหาไฟก่อน ที่เติมน้ำมันเฟืองนะครับน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนี่สีขาวนี่ครับ อยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ ออก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเติมตรงนี้นะครับ อ่าออกมาละง่ายๆครับมันเป็น พลาสติกเนาะมันมันออกง่ายนะครับตัวนี้ เป็นตัวนี้ไว้พลาสติก อ่าต่อไปเราก็จะเติม เติมน้ำมันเฟืองท้ายก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากรรไกรแป๊บนึง เตรียมเครื่องมือก่อน มันมีฟอยล์ตรงนี้นะครับเราก็เจาะได้เลย นี่ครับ อ้าวไม่ถึง อ่าถึงแล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆเอาไปเติม ตรงเนี้ยครับที่ที่มันมันมีเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยว เติมเข้าไปในช่องเนี้ยครับ อืมนี่ หลังจากเราเติมเสร็จก็ เดี๋ยวผมออกก่อน ติดอะไรเนี่ยอ่ะโอเค เติมไปสองขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ปิดฝานะครับ ฝาสีขาวๆเมื่อสักครู่ นี่ครับ อันนี้ปิดพอตึงมือก็พอนะครับ เพราะไม่ต้องไม่ต้องแน่นอะไรแบบ แน่นมากขนาดนั้นเพราะมันเป็น มันมีซีลยางช่วยช่วยให้มันหนืดอยู่ไม่หลุดแน่นอนครับตรงนี้ ลื่นน้ำมัน อ่า โอเคนะครับตอนนี้กัน แน่นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ เติมน้ำมันเครื่องนะครับก็คือเติมอย่างที่บอกก็คือเติมฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ น้ำมันเครื่อง เปิดยากจัง อ๋อนี่ครับมันจะมีฝาอย่างนี้ เราก็ไปเติมกับ นี่ครับ เราจะเติมลิตรครึ่งนะครับ คือกระป๋องตัวนี้เสียอยู่อย่างหนึ่งมัน มันไม่มีปริมาตรข้างขวดบอกแบบเป็นขีดๆเหมือนในตัว ยามารุไอตัวขวดพลาสติกอะ ซึ่งเราต้องต้องตวงอีก อีกกระป๋องหนึ่งครับให้เป็นห้าร้อยให้ได้ เราก็ปิดฝาไปปกติครับ บิดพอตึงๆครับโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนไอ้น้ำมันเครื่องข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง ต้องตั้งรถขาตั้งเดี่ยวนะครับแล้วก็ตั้งรถให้มันตรงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอ้ขีดเนี่ยมันมันจะพอดีหรือเปล่าแต่ผมจะ ทุกๆครั้งที่ผมเปลี่ยนเนี่ยครับผมให้มันเกินนิดนึงครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็ตอนที่เราตั้งขาตั้งเดี่ยวนะครับปริมาตรมันก็จะได้ ต่ำกว่าขีดเนาะนิดนึงเดี๋ยวเราลอง ลองดึงรถให้มันตรงดูนะครับ นี่ครับตรงละ คือเนี่ยผมมันจะให้มันเกินกว่าขีดนิดหน่อยก็ไม่ไม่เป็นไรครับไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไร ก็คือปกตินั่นแหละนะครับ หรือเพื่อนๆอยาก อยากให้มันตรงขีดเลยก็ ก็เติมไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับต่อแต่แต่ผมเนี่ยจะเติมเข้าไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับก็ก็จะเติมเติมเผื่อนิดหน่อยนะครับเผื่อมันยุบหรืออะไรเนี่ยแต่ก็ไม่ไม่ยุบนะ ต่อไปก็เราต้องไปสตาร์ทเครื่องนะครับติดรถไว้แป๊บหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าไอ้พวก ไอ้พวกที่ ที่ตรงหัวน็อตเนี่ยมัน มันจะ ซึมหรือเปล่านะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้อง ตั้งขาตั้งคู่ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตรง ตรงพวกเนี่ยครับพวกน็อตพวกหัวน็อตพวกไอ้ตรง กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยว่ามันมันจะซึมหรือเปล่านะครับ อ้าว ผมเอาขาตั้งลงทำไมเนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทไปแป๊บนึง อ่ะ เอาลงทำไมมือ นะครับเดี๋ยวเราต้องดูพวกนี้ เดี๋ยวเราใช้ทิชชู่ ทิชชู่ใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองแต้มๆดูว่ามันซึมหรือเปล่า ไม่มีนะครับก็ก็ยังยังไม่มีเนาะ ก็เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับว่ามันซึมไหมแต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เวลาเพื่อนๆขันเนี่ยอย่าไปขันให้มันแบบ แน่นจนเกลียวจะหวานนะคือให้มันตึงมือเราก็พอนะครับไอ้ไอ้น็อตฝั่งฝั่งเนี่ย ทั้งไอ้ตัวอ่างน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวกรองน้ำมันเครื่องเอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับ ไม่ต้องแน่นจนแน่นจนเกลียวจะหวานจะขาดอะไรนะไม่ไม่ดีไม่แนะนำนะครับแบบนั้น โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนของเหลวเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้า Yamaha X max สามร้อย นะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนกรองอากาศตัวที่ที่บอกไว้เบื้องต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะอัดคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงวิธีการถอด ก็พวกน็อตพวกเนี้ยนะครับ แล้ววิธีการล้างของกรองของยี่ห้อเฮอริเคนนะครับ ก็คือจะมีน้ำยาล้างสองตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันครับ ส่วนวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับ